โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox นั่นเองอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Ultra Unfair นะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็มาอยู่กันใน map แนว Roblox กันนะคะบน Roblox เนาะก็ในส่วนของ map นี้เนี่ยเป็นแนวยังไง อันนี้คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าเห็นภาพหน้าปกแล้วก็การเปิดตัวของเขาเนี่ยคือเพิ่งเปิดได้เมื่อไม่นานมานี้เองก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเล่นดูกันนะคะสำหรับทาง map Ultra Unfair คนเล่นถือว่าเป็นหลักพันอยู่น่าสนใจมากๆแบบนี้นะคะโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเขาเล่นยังไงกันก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord ของทางเราเนี่ยทุกคนสามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลย แล้วก็ข้อมูลเกมอื่นๆจะอยู่ที่ใต้ description นะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ขออภัยในเรื่องของการลงคลิปนะคะ เพราะว่าลงดึกจริง ๆ วันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแทรกเข้ามาในคลิปก็ขออภัยทุกคนมานะตรงนี้เอาไว้ก่อนละกันเนาะโอเคอ่ะก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับทาง map Ultra Unfair นะคะว่าวิธีการเล่นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ โอเคทุกคนคะเข้ามาครั้งแรกก็คือมันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย NPC give เราเป็น normal XP นะคะ5คูณ5ไป โอ้ that very nice นะคะ ในส่วนของรูปตัวเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นเบคอนกับเจ้าตัวหมาดอชนะคะกำลังเล่นเปียโน ส่วนตัวเบคอนมันคือมันเล่นนะคะ เอาจริงแบบนี้คือพอรู้แล้วว่าเป็นยังไงแฟนเคยพาเล่นอยู่ แต่จำชื่อไม่ได้นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับพลังของเหล่านักเรียนในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะคุณผู้ชมแต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี มาเดี๋ยวเราลองไปกดเล่นกันเลย มีอะไรมั่ง มีเป็นการปิดเสียงเพลงอะอย่างแรก มีเป็นพวกพลังเนาะ เลเวลเท่าไหร่ที่เราได้มา มีค่าเงิน เฮ้ยมี teleport the boss ด้วย ไปยังบอสยังละกันฮะ เซราฟิน่าหุย time manipulation อะไรก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ แล้วก็มีค่าเลื่อนพวกค่าประสบการณ์อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นการอัพค่า stat นะคะ ก็จะมีเป็นตัวน้ำยาตรงนี้ด้วย มีการอัพค่า defense power speed trick แล้วก็ recovery นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกอาวุธเนาะ ก็จะมีเป็นพวกหมัดนะคะ สไตล์ออร่านั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นความสามารถ ability ที่เก็บ ability ซึ่งสามารถเก็บได้ประมาณ 3 ช่อง หรือว่าถ้าใครอยากจะอัพช่องน่าจะต้องใช้ Robux ใช่ไหมอ่ะ 49 Robux นะคะ ส่วนอันนี้เป็นระบบอะไรเนี่ย trade trade พลังกันได้ โอเค ส่วนอันนี้เป็นพวก cosmetic นะคะ มีระบบนี้ด้วย มี achievement นะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นพวกแบบ พวกเงิน พวกตัวเหรียญ G อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมี quest ให้เราทำตามนั้นนะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นบอสนั่นเอง โอเค แล้วก็มีพวกพลังอะไรอย่างนี้ มีการบอส spawn ได้เลย 99 Robux นะคะสำหรับใครที่สนใจ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกดเริ่มไปเลยละกัน Customize character นั่นไงคิดแล้ว มันเป็นแบบแนวนี้จริงๆด้วยแต่จำชื่อแบบไม่ได้นะคะว่ามันชื่ออะไร แต่ที่แน่ๆมันเกี่ยวกับพลังนี่แหละนะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิด มีเพศชายเพศหญิงนะคะ ส่วนทรงผม ก็อย่างที่คิดไว้เลยไม่มีสีดำจริงๆด้วย เอองั้นขอเลือกเป็นสีแดงละกันนะคะ ส่วนอันนี้คือหน้าตาของไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เอ้ยเอาหน้านี้ดีกว่าเอ้ยอันนี้ผมสั้นเหรอ ผม <laughs> เอาผมนี้ละกันนะคะ เอาผมนี้ละกัน โอเค complete ไปเลย ไหนดูซิ คนเล่นเขาเยอะมากนะคะ แบบนี้ ไหนดูซิพลังตัวเลข1 Clobber ตัว R นะคะ ไหนดูซิกดอะไรทำอะไรมั่ง มีระบบ shift lock นะคะคุณผู้ชมที่เห็นเห็นอยู่ แล้วคือพลังตาเราคือแดงแป๊ดเลยนะคะ ดูสิ ดูตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไหนดูซิ เล่นไหนดูซิเขาได้บอกวิธีการเล่นอะไรไหมเขาไม่ได้บอกวิธีการเล่นเอาไว้นะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูก่อนก่อนนะคะ มันจะมีเป็นพวก King Queen นั่นแหละ ถ้าดูตรงนี้จะเป็นพวกสัญลักษณ์นะคะ ที่แฟนเคยบอกแล้วก็จะเป็นพวก Queen น่าจะเป็นมงกุฎสีขาวปะ แล้วก็สีเหลืองจะเป็น King อะไรอย่างนี้ อันนี้ quest ที่1ไหนลองกด Control เป็นการกดคุย quest นะคะ ไหนโว้ยต่อยเราเฉยเลย Control อือฮึต้องการที่ให้เราเนี่ยไปทำการกำจัดพวก ฟักทองแปลกประหลาดพวกนั้น คือมันค่อนข้างดูมีอะไรผิดแปลกไปนะ เกี่ยวกับพวกมันนะฮะ โอเค เราก็จะได้รับ quest มาซึ่งจะได้รับอะไรเนี่ยเรียว Among Us <laughs> Among Us นะคะ Defeat Cripple นะคะ0/10ซึ่งได้เงินมาเยอะมากเลยนะเนี่ย Skill E เดี๋ยวนะ มันต้องไปตีตรงไหนเนี่ย ตัวนี้เหรอ อ๋อ ต้องตีไอ้เจ้าตัวนี้ ตรงนู้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะคะ ตัว Q เป็นการป้องกัน โอเค กดอะไรได้มั่งเนี่ย นี่ Creeper คือตัวนี้ นี่ไงต่อยหนัก มาดิ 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 โอ้โห มันต่อยเราเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวกด Q ป้องกันก่อน โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า ป้องกันนะคะ กดตัว Q หนึ่งโอ้โห ต่อยหนักซะด้วย มาดิ มา อุ้ยไม่โดน ป้องกันก่อน ป้องกันไม่ทัน ป้องกันไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค มา อืม อืมอืออือมาดิวะ มาดิวะ ตัว R นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนกัน โอเค มันเป็นพลังที่เราสุ่มได้อะไรประมาณนั้นนะ ถ้าจะไม่ผิด มา นี่ไง ไม่โดนหรอกเว้ย ไม่โดนหรอกเว้ย นี่ อุ้ยไม่โดน มันโดน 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 โอ้โห โอ้โห นี่ไงเรา มาดิวะ มามามา อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะ นี่ไง มาดิ ตัว Q ป้องกันไปก่อนหนึ่ง step มันจะมีเป็นพวกแบบพลังบอกอยู่ตรงหัวนะว่าเราได้พลังเท่าไหร่ 1.8 อะไรอย่างงี้นะคะ 4.0 อะไรประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันเล่นยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละ map แนวนี้นะคะจำชื่อ map ไม่ได้ด้วย เมื่อก่อนนะคะ มันจะมี map หนึ่งที่เป็นแนวแบบพลังอย่างนี้แหละ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าเขาพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมมากนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ โอเค เริ่มสู้เป็นแล้วเว้ย เริ่มสู้เป็นแล้วมาป้องกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา มา โห บอกเลยว่า easy นะคะ พอเล่นเป็นแล้วเนี่ย มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อุ๊ย อันนี้ไม่โดนจริง มา โอเค defeat ตัวหนึ่งคือได้มาถึง โห ได้เงินมาอยู่นะคะคุณผู้ชม เลเวล 1.5 แล้ว โห อันนี้เลเวล 1.4 มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ อุ้ยแต่ไม่ได้ มา ป้องกันก่อน มาเลย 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 creeper สาม สี่ ห้า โอเค นี่ อุ้ยทำไมต่อยสุดท้ายไม่โดนแฮะ ต่อยครั้งสุดท้ายนี่จะเป็นการต่อยหนักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา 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 โอ้โห combo คอมจอยนะคะ อุ๊ย อันนี้โดน หนึ่ง สอง อุ๊ย อันนี้ป้องกันไม่ทันด้วย ไม่ทัน ไม่ทัน ป้องกันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมันทำไมวะ มา มาเลย ระเบิดไปหนึ่ง step นะคะ เหมือนพลังของตัว pumpkin แต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ มึงมา ดี มาเลย มาเลย ป้องกันก่อน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราตีอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็พอนะคะ โอเค ทุกคนพอสู้เสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนพวกแบบพลังของเราเลเวลเหมือนจะสูงขึ้นด้วยจากตอนแรกเนี่ย 1.5 นะคะ ตอนนี้ก็เป็น 1.8 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปสุ่มพลังที่ไหนเนี่ยโอ้ยมันมีสองฟากนี่นะ มันจะมีตัว creeper เนี่ยอยู่สองฟากเลยนะคะ อันนี้พลัง 1.5 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใจเย็น โอเค อันนี้คือ 1.5 ใช่ไหม อันนี้พลัง 1.8 โอเค มันก็จะสุ่มๆไปนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ 2,800 โอเค ซึ่งเราสามารถเอาเงินไปซื้ออะไรได้มั่ง อันนี้ quest 2จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปนะคะ อันนี้เป็น quest 2จะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวตลกนะคะ เออ ตัวนี้ แล้วก็มี โอ้โห แล้วเราจะไปสุ่มหาพลังจากไหนแล้วเนี่ยทีนี้ achievement เราทำ quest เสร็จยัง reach level 2 ต้องมีให้เราเนี่ยเป็น level 2 นะคะ ถึงจะได้เงินมาถึง 10,000 เลย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มต่อนะคะ เดี๋ยวเราสำรวจ map กันก่อน map ของเขาเนี่ยเหมือนจะให้เข้ากับธีมบรรยากาศวันฮาโลวีนด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะคะ แบบนี้ อันนี้คืออะไรอะ่ะ มีตัว <laughs> หัวนาวาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิ มันคืออะไรเฮ้ยในนี้มีราชาด้วยเหรอ เป็น sell cosmetics นะคะ เป็นคนขายอย่างนั้นหรือนี่ เป็นคนขายนะคะ cosmetic จะมีของต่างๆเลย แล้วก็มีหลายระดับด้วย มี common นะคะ อันนี้น่าจะเป็น uncommon อันนี้เป็นแบบ limited นะคะ มีแค่ 5 อันที่เราอันนี้ได้ ใช่ไหม ใช่ที่เราตามคิดไหม อันนี้คือน่าจะมีคนซื้อไปแล้ว อันนี้คือหมดหรือเปล่า เฮ้ยโซเอาขายออกหมดแล้ว อันนี้ราคา 5,000 Robux นะคะ อันนี้ 2,500 อันนี้ 25 Robux นะคะสำหรับโจ๊กเกอร์ หุย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนไอ้ที่มันเป็นสีทองเนี่ยคือเราสามารถเอาเหรียญเงินในเกมเนี่ยสามารถซื้อได้ โอเค เป็นพวก cosmetic ที่เราสามารถแต่งกายในธีมนี้ได้ น่าจะเป็นช่วงวันฮาโลวีนด้วยแหละ เขาเลยให้แต่งตัวซื้อพวกนี้ได้นะคะ แต่ประเด็นคือเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนพลังเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวเราลองสำรวจสำรวจดูกันก่อนนะคะคุณผู้ชม ไหนดูซิ เอ๊ะตรงนั้นเห็นว่า king เขาอยู่นานแล้วนะ ส่วน queen ไม่เห็นเลยว่า queen หายไปไหน อาจจะโดนทำลายจนเละแล้วหรือเปล่า เจอ queen และ queen อยู่ฝั่งนู้นนะคะคุณผู้ชมอยู่ตรงนู้นเลย ส่วนอันนี้คือเฮ้ยเจอแล้วเหมือนจะเป็นร้านค้านะคะ Barber Shop โอเค ทั้ง king ทั้ง queen ก็อยู่ด้วยกันอยู่นะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเคของพลังแต่ละคน ไหนดูซิ Barber Shop นะคะ เข้าไปได้ไหม ข้างในนี้มียู <laughs> นายน่าเกลียดเกินไป หรือไม่มีปัญหา เป็นการเปลี่ยนพวกผมแล้วก็สี อ๋อ เป็นร้านตัดผมนั่นแหละฮะคุณผู้ชม โอเค แล้วมีอะไรอีกที่เราสามารถอันนี้ได้ มียิมด้วยนะคะไซตามะ fist เกี่ยวกับหมัดนะคะคุณผู้ชม โอเค ส่วนอันนี้เป็นสไตล์ต่างๆสตาราโตอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ quest 3จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรง Spectre Lab ไหนดูซิในนี้มี อะไรเนี่ย Ticket Alternate Universe Ability Reload นะคะเป็นการสุ่มพลัง โห อะไรเนี่ย มันมีอยู่หลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง อะไรเนี่ย อุ้ย บอส ไปฮะ ก่อนจบเกมหน่อยดูซิบอสหน้าตาเป็นยังไง อ๋อบอสคือตัวนี้เหรอ Time Manipulation 114.0 แล้วคือทำไมเราเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ คืออะไร คือโดนอยู่เวลาอยู่เหรอ หรือว่าอะไรทำไม <laughs> ตัวเรา อ้าว แล้วคือมันตายไปแล้วคะ แล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย What โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวรีวิวไว้ประมาณนี้ดีกว่านะคะ เล่นก็อาจจะงงๆไปบ้างก็ขออภัยทุกคนด้วย แต่ว่ามันจะเป็นแบบแนวฟาร์มทำ quest อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น The Robux Man และสามารถซื้อได้ด้วย Robux เหมือนกันนะคะ พวกเงินอะไรอย่างนี้ แต่ว่าต้องใช้ Robux ในการแลกเปลี่ยนนะ โอเค ส่วนอันนี้เหมือนเป็นคฤหาสน์ผีสิง ซึ่งเราเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปได้ในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นปราสาทที่บอสเนี่ยอาจจะออกมาก็ได้ โอเคนะอ่ะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาลองเล่นเองเพิ่มเติมหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบนี้ ก็ลองพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ขออภัยในเรื่องของ ตัวเสียงแทรกในวันนี้แล้วก็การลงคลิปของเรานะคะ ไม่มีเวลาเลยนะ ช่วงนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยอะไรเนี่ยใคร trade request มาโอเคนี่นอนไปก่อนสำหรับในส่วนของคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม